สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปกราบไหว้ศาลพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาคร ไปกันเลยค่ะ ด้านหน้าศาลจะเป็นรูปปั้นจำลอง ทางด้านซ้ายจะเป็นร้านขายของที่ระลึก ทางด้านขวาจะเป็นเรือจำลอง เมื่อกราบไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถขึ้นไปบนศาลเพื่อปิดทององค์ท่านได้ค่ะ ทางด้านซ้ายจะมีทางเดินเพื่อชมหลักประหาร โดยมีป้ายบอกทางตลอดทางค่ะ จุดนี้เป็นคลองโขงขาม สามารถให้อาหารปลาได้ จุดนี้เป็นหลักประหารอยู่ในครอบแก้ว และศาลองค์ท่านพันท้ายนรสิงห์ ศาลแม่ศรีนวล ทางด้านซ้ายมือของศาลมีพระพุทธรูปสามารถขึ้นไปกราบไหว้ได้ค่ะ เดินตามทางด้านหลังศาล เราจะพบกับเรือโบราณค่ะ